ใจแบบนี้นะงานในศาสนานี่มันไม่ได้มีอย่างเดียวมีหลายอย่างงานเกี่ยวกับการบำเพ็ญกิจวัตรในวัดวาอารามก็มีงานเกี่ยวกับบำเพ็ญศาสนกิจ ภายนอกวัดกล้อนี่นี่พูดถึงงานในพุทธศาสนานี่มันมีไม่เนี่ยตั้งแต่ครัง้งพระพุทธเจ้านั่นก็มีอิจนิมนดูจะไม่ค่อยขาดเลยจนได้ตั้งพระตุทเทศไว้ตั้งเจ้าหน้าที่แจกพระไปจะเจริญพุทธมนต์ไปฉัน พัรตาหารที่บ้านเขาหมุนเวียนกันไปอย่างนี้แหละอันนี้มาจนถึงทุกวันนี้งานอย่างว่านี่มันก็มีอยู่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้บวชเข้ามาแล้วมันต้องให้เรียนรู้หน้าที่ของตนชีวิตของเรามัน ไม่ใช่อยู่คนเดียวได้โดยเฉพาะนักบวดเนี่ยยิ่งเนื่องด้วยผู้อื่นอยู่ตั้งรนะ้อยเปอร์เซนต์นุ่นเกี่ยวกับเรื่องปัจจัยสี่เป็นอยัง้งฉะนั้นในศาสนาพิธีมันก็มีการเจริญพระพุทธมนต์การตรวจมาติกาบังสกุลคนตายโมนี่ ดังนั้นต้องรู้ไว้เมื่อรู้แล้วเราต้องเตรียมตัวสิ่ท่องเรียนจำเอาสวดสูตรต่างๆสำหรับที่จะต้องไปใช้ในงานสวดปริตะมงคลในบ้านในเรือนเขาท่องเอามาติกาปาทะคือสูตรสำหรับที่จะไปสวด สวดมาติกาคนตายโมนี่เดี๋ยวไปนิ่งนอนใจมันต้องให้นึกคิดที่เราบทเข้ามาแล้วเดีวไปคิดแต่ว่าจะซึองกางเดียวเท่านั้นอ,อันเรื่องอย่างนั้นนะมันไม่ควรคิดกันไปให้มากควรลำพึงฝึกใจของตัวเองนี่ให้มันโน้มไปในทางาศาสนธรรม คำสอนของพระเจ้าเอิบอิ่มอยู่ในาศาสนธรรมให้มากเพราะคนเรานี่อยู่ที่ไหนถ้ามีความสบายใจทําใจสง,งบได้แล้วอยู่ที่ไหนก็มีความสุขสำหรับผู้ที่เบื่อต่อความทุกข์ ต้องการความสุขแล้วเช่นนี้นะเมื่อเราบวชอยู่ในวัดวาอารามนี้หากเป็นผู้ไม่ประมาทไม่รู้อำนาจแก่ตัณหาของทยานอยากห้ามจิตของตนได้ไม่ให้มันอยากได้อะไรต่ออะไรในโลกนี้อย่างนี้มันก็อยู่สบายสบาย เมื่อได้ความสบายใจแล้วทำไมถึงเยจะดิ้นศึกหาลาเพศออกไปที่มันศึกออกไปนั้นเพราะมันไม่เห็นผลแห่งการบวชไม่เห็นผลแห่งการปฏิบัติธรรมในวัดวาศาสนานี้ <c oughs> <c oughs> เห็นตั้งแต่ความสุขสนุกสนานอยู่ในโลก <c oughs> ừ, เหตุนั้นนะ บวชเข้ามาแล้วจึงใจก็ไปอยู่แต่บ,บ้านนู้นมีแต่กายเท่านั้นอยู่ในวัดมันเป็นเช่นนั้นนตมันถึงสึกไปได้บวชมาแล้วนถ้ากายอยู่ในวัดใจก็อยู่ในวัดนี่นนอย่างนี้มันจะไม่อยากสึกหรอกใจใกายอยู่ไหนใจก็อยู่ตรงนั้นอยู่ที่กายเท่งกายนี่เห็นอยู่ เห็นกายนี้เป็นของไม่เที่ยงไม่ยังยืนอยู่เห็นมันเจ็ของเป็นของแตกของดับอยู่ไม่มีสาระเปลี่นสารอะไระเมื่อมันเห็นอยู่นี่เราไม่ทราบว่ามันจะร้นไปขอนคุยหาอะไรในโลกอันนี้มันไม่มันก็ตัดทอนตันหาลงได้เมื่อมันเห็นอย่างนี้ก็เราบวชอยู่นี่ มันก็ได้มีปัจจัยสี่เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงร่างกายอันนี้พอเป็นอยู่ไปได้อยู่นี่ไม่ใช่ว่าทุกยากลําบากอะไรนะแต่ว่าจิตของคนเรานะ่ะเมื่อมันรูอนกอานาจแก่สตัณหาแล้วเมื่อความเป็นอยู่เพียงแค่นี้มันก็ไม่ไม่ไม่เพียงพอแก่ความต้องการสาเหตุมันนะ เพราะการอยู่เช่นนี้มันไม่ได้สนองความอยากอย่างอื่นเนื่องจากว่ามันมีวินัยบังคับอยู่นั่นแหละถ้าผูใ้ใดมาเพ่งที่นาดูความอยากอันมันนอกเหนือไปจากคมวินัยไปนี้แล้วเห็นว่ามันเป็นโทษเป็นทุกข์เช่นนี้นั่นแหละมันถึงจะยึดติลงได้ความอยากอันนั้น เห็นว่ามันไม่ใช่เป็นไปเพื่อความสุขมันเป็นไปเพื่อความทุกข์โดยแท้ถ้ามันเห็นอย่างนี้แล้วมันก็ถอยอถ้าถ้าไม่เห็นอย่างว่านี้แล้วมันก็เป็นธรรมดาเลยอืมผู้ที่ประพฤติพรหมจรรย์อยู่ได้ในพระศาสนานี่มันก็ล้วนตั้งแต่เห็นโทษแข่งตัณหาลาคเห็นโทษแห่ง,หาาหง,หงการ,รมคุณ นั่นแหละมันถึงอยู่ได้นะเห็นโทษไนหะมพรว่าถ้าหาก,กว่าซึกออกไปคลุกเทกับสิ่งเหล่านั้นนมันมีแต่ทุกข์ทุกข์หลายกว่าความสุขคันว่าความสุขมีก็เป็นความสุขชั่วคราวประเดี๋ยวประดาวก็หายมันมองเห็นอย่างนี้แต่มันมันถึงเบื่อหน่ายไม่ปรารถนาจะออกไปหามัน นั่นแหละผู้บวชเข้ามาแล้วก็ต้องพิจารณาอย่างนี้ให้สงกรบว่าเราเป็นพิกคุพิขุแปลว่าผู้เห็นภัยในวัฏสงสารภัยอะไรก็เห็นภัยของกิเลสตัณหาอันมันจูงจิตจูงใจให้ท่องเที่ยวไปในสงสาร บางทีกิเลสอันเป็นบาปมันประจูงลง,นลงในรกร้วยได้ทนทุกข์ทรมานอยู่ในนรกน,ะนี่แหละเห็นภัยในสงสารนะี่เห็นโทษของกิเลสนี่เองนะแล้วถ้าเห็นโทษละเอียดเข้าไปกว่านั้นก็ก็เห็นว่าการเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายไปในสงสารนี่นะมันเป็นทุกข์เมื่อสรุปลงแล้วน่ะมันไม่ใช่มันเป็นทุกข์ อย่างที่ว่ามาแล้วนะสุขก็สุขชั่วคราวแต่ว่าทุกนั้นมันหลายกลัวทุกพระพุทธเจ้าจึงสรุปลงว่าทุกขาชาติปุับปุนังการเกิดบ่อยๆนี่มันเป็นทุกอรวมลงว่ามันเป็นทุกแต่อย่างเดียวะมันไม่ใช่เป็นทุกถึงเป็นสุขได้ก็สุขเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่ เวลาบุญกุศลหลหลังยังอุปถัมภ์บำรุงชีวิตนี่อยู่ทันพอบุญอัน,นั้นมันล่อยหลอลงมันหมดลงไปแล้วความสุขนั้นมันก็หายหน้าไปเลยเวลาจนจะตายมันก็มีแต่ความทุกข์ลูกเดียวอ่ะปรากฏอยู่ในใจนั่นเองดังนั้นพระองค์เจ้าจึงตรัสสรุปลงว่าความเกิดบ่อยๆนี่มันเป็นทุกข์กัน แต่เราต้องพิจารณาให้มันเห็นตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไวน้นี้ในฐานะที่เราเป็นบริษัทของพระพุทธเจ้าอย่าให้มันเห็นทุกข์ว่าเป็นสุขไปหเห็นความสุขว่าเป็นทุกข์ไปอย่างนี้แล้วก็เมือนกับเพี้ยนจากพุทธศาสนาไปใลวความเหม็นของผู้นั้นมันกับพ้นทุกข์ไปไม่ได้เลย พไม่เห็นตามเป็นจริงเมื่อไม่เห็นตามเป็นจริงแล้วมันก็ไม่เบื่อไม่ไน่ายอันเด็นงน <c oughs> เห็นความสุขก็เป็นทุกข์ไปยกตัวอย่างเช่นการมาบวชอยู่ในวัดกาศาสานานี่นะอะมันแสนมีความสุขสบายพราะไม่มีกังวลอะไรไม่มีการงาน นักหนาอะไรที่จะต้องทำไม่ได้แบกภาระของหน้าที่การงานทำมาหาเรื่องชีพไม่ได้วิตกวิจาร์ไปในอนาคตว่าต่อไปนี่เราทำยังไงจะร่ำรวยจะเป็นเศรษฐีก็เข,เขาได้อะไรหมดเนี่ยมันไม่มีตัณหาอนาคตก็ไม่มี ถ้าผู้บวชจริงๆนะบวชมาแล้วควบคุมจัดจิตใจของตนให้ได้แต่เช่นนี้แล้วนะละความอยากอันนี้ได้แล้วมันแสนสุขสบายเลยการบวชอยู่ในพุทธศาสนาเนี่ยไม่มีความสุขใดในโลกที่จะเทียบเท่าได้แม้พวกมีเงินเป็นพันพันล้านอย่างนี้นี่มันก็มีทุกข์เท่ากับเงินพันล้านนั่นแหละ อย่าไปเข้าใจว่ามันจะเป็นสุขรุน่นรุ่นไปเลยคนมีเงินมากมากมันก็มีจิตการมากมีจิตการงานมากมีบริวารมากเอ้าต้องควบคุมคนงานอย่างเป็นร้อยร้ยพันพันไปอย่างนี้นะแล้วมันจะสบายเมื่อไหร่อ่ะคนงานนี่ไม่ใช่ว่ามันจะไปฟังคําสั่งไปได้ทุกคนนะบางคนก็บิดเบี้ยวไปทําให้หนายจ้างนั้นหนักใจเข้าไป ถ้าไปลุกลานเขามากๆก็ดีไม่ดีลุกเขารวมหัวกันสังหารนายจ้างตายมาแล้วก็เยอะแยะอันโมนี้นะต้องพิจารณาให้มันเห็นนะไอ้คนรวยทั้งหลายในโลกอันนี้นะมันไม่เห็นว่ามันจะอยู่เย็นเป็นสุขอะไรนะเว้นเสียแต่ผู้รวยแล้วเข้าวัดเข้าวาไปฟังธรรมำจำศีลน,นั่งภาวนาตรงอารมณ์ได้บ้างนี่ก็ยังพอมีความสุขอยู่บ้าง ถ้าผู้ร่ำรวยแล้วไม่หันหน้าเข้าวัดวาเลยนีแจะปล่อยใจไปผูกพันอยู่กับการทำงานกับรายได้รายเสียะอะไรตังอะไรหมดนั้นมันหาความสุขไม่ได้เลยเนี่ยเพราะฉะนั้นลองคิดเทียบกันดูสิความสุขในการบวชกับความสุขของผู้ครองเรือนมันจะแตกต่างกันอย่างไรอจริงโยผู้บวชนี่ถ้าเป็นผู้ประมาท ไม่สำรวมจิตตัวเองไม่รู้จักห้ามจิตตัวเองจากอารมณ์นั้นๆได้พอเรื่องอะไรมาถึงเข้าก็ไหลไปตามมันเลยอย่างนี้นี่มันมันก็ไปเดือดร้อนจริงหาความสูงไม่ได้จริงๆถ้าปล่อยใจตกเป็นทาสของกิเลสตัณหาอย่างว่านะั่นก็ยังว่าตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์พระพุทธเจ้าตรัสไปแล้วจะมีผิดที่ไหนล่ะ ผู้ใดรู้อย่างว่าน,นี้แล้วเบื่อทันหาแล้วก็จะไปอยากมันเนี่ยมันไม่ใช่ยากอะไรนะการละทันหานะห้ามจีต,ตัวเองนี่ไม่ให้อยากได้อะไรต่ออะไรแล้วมันก็ตันหามันก็จูงใจดวงนี้ไปไม่ได้ตามประสงค์ของมันเลยเรียกว่าเราทวนกระแสตันหามันปั่นใจใอยากได้อันนั้นอันนี้เราไม่อยากหนี ไม่อยากคันไปทําไมมันทุกข์เราจะอยากแต่ในสิ่งนี้จําเป็นต่อชีวิตเท่านั้นแหละสิ่งใดที่ไม่จําเป็นต่อชีวิตจักไม่อยากมันอยากดื่มเหล้าเมาสุราอยากถูกกัญชายาฟิ่นเฮโรอีนอยากถูกบุหรี่หมูเนี่ยตัณหาเหล่านี้รวนแต่เป็นไปเพื่อทุกข์ในปัจจุบันนี้ทั้งนั้นเลยไม่ถึงกับว่าไปทุกข์ในโลกหน้าหรอก อยู่ในโลกนี้นะเป็นทุกข์เห็นกันดาดดื่นอยู่พ้อมไปมตันหาเหล่านี้นะตัณหาเจ้าชู้มากๆในกามหมดนี่ก็เป็นทางแห่งความจิมหายเฉพาะหน้าในปัจจุบันนี้เองไม่ถึงกับว่าจะไปเป็นทุกข์แต่ในโลกหน้าอย่างเดียวอะ นี่ถ้าบุคคลมาห้ามจิตตัวเองได้ไม่ให้มันปรุงแต่งความอยากเหล่านี้ขึ้นในใจแล้วมันก็แสนสุขแสนสบายเลยเป็นคฤรืหักก็สบายเพราะว่ามันจะได้รวบรวมเงินทองที่หาได้มารวมกันเข้าเป็นก้อนเป็นหน่วยได้อยู่ถ้าละความอยากอันหมดนี้ลงไปแล้วนะ ให้มันอยากแต่ข้าวกับน้ำอยากนอนอย่างนี้นะอยากได้เงินมาเลี้ยงครอบครัวแล้วก็ไปแสวงหาเงินโดยทางที่ชอบโดยสิรรมและชอบโดยกฎหมายไอ้ความอยากเหล่านี้มันก็ไม่ถึงกับว่ามันจะเป็นทุกข์มากมายเท่าไรหรอกไอ้ความอยากที่มันเลยสินเลยทาไปนี่แหละ ที่พระพุทธเจ้าว่ามันเป็นทุกข์มากมันนำไปสู่ทุกข์ในอบายภูมินุ่นไม่ใช่ทุกข์แต่ความเป็นมนุษย์เท่านี้ก็ต้องพิจารณาดูกันให้ดีเราเป็นสาวกสาวิกาของพระพุทธเจ้าแล้วก็ควรดำลีตรีตองที่เราจะไปอยู่ไปเฉยๆทำไมอ่ะ,อะ การดาริอย่างนี้เนระเรียกว่าเราดําริหาทางออกจากทุกข์ให้เข้าใจการคิดดาริพิจารณาเห็นโทษของกิเลสอันเป็นเตุให้เกิดทุกข์ต่างๆนานาหมู่นี้นะนี่เรากําลังดําริที่จะถอนตนออกจากเหตุแห่งทุกข์ตรงนี้ถ้าใครยังไม่ดําริเห็นโทษของกิเลสดังกล่าวมานี้ แสดงว่าผู้นั้นยังไม่เบื่อทุกข์ในสงสารยังไม่คิดอยากจะหนีจากทุกข์นี้เลยนั่นแหละเอาดื่มเหล้าเมาเข้าไปติดเหล้างอมแงมเข้าไปก็ยังว่าตนเป็นสุขสบายอยู่ยังชอบมันอยู่อย่างนี้นะไม่คิดว่าจะถอนตนออกจากตุลายาเมาเหล่านั้นเลย พอใจกับมันอยู่นะม,มันจะทุกข์ยังไงมันจะยากลําบากยังไงมันจะยากจนเพราะหาเงินได้มาแล้วเอาไปซื้อของมืมอมามาซ่องเสียเสียม,มากมากก็ช่างมันเพราะว่าพอ,อ,อใจกับมันแล้วนี่แหละคนเราไม่รู้จักไม่เห็นโทษของตัณหาเหล่านี้มันก็ทุกข์หนักเข้าไปเรื่อยๆเป็นอย่างนั้น การละตัณหามันก็ละเป็นขั้นๆอย่างที่เคยแสดงมาแล้วนั่นเนี่ยไม่ใช่ว่าละทีเดียวแล้วมันหมดไปทุกอย่างไปเลยไม่ใช่ผู้มีอินทรีย์บรามียังอ่อนอยู่น่่เราก็เพียรละให้เป็นขั้นๆไปตัณหาอันใดมันจะทำให้ได้ประสบความทุกข์ในปัจจุบันนี้ และจะเป็นทุกไปในอนาคตเบื้องหน้าอย่างนี้นะเราศึกษารู้แล้วเราก็ละตัณหาประเภทนี้ก่อนอื่นเลยมเมื่อละตัณหาประเภทนี้ได้แล้วมันก็ยังเหลือแต่ตัณหาอันมันไม่พาให้ไปทำบาปท,ทำกรรมมันชั่วใสตัวมีตัณหาอยากได้เงินได้ทองอยากได้มีได้ัว ตามธรรมเนียมเ,ออเมื่ออยากได้ของวันนี้ก็หาเอาโดยทางชอบด้วยศีลด้วยทมด้วยขนกธรรมเนียมประเพณีไปอย่างนี้มันก็ยังไม่เป็นทุกข์หลายเท่าไรนะอ,อขอให้ชอบศีนชอบรมเถอะก็ยังพอมีความสุขอยู่บ้างน,ะนั่นแหละแต่นี่มันไม่เป็นอย่างนั้นที มันไม่หัวนึกถึงศีลถึงธรรมถึงระเบียบอะไรที่พระพุทธเจ้าทรงสแสดงไว้อไม่ได้คํานึงใงส่วนมากคนนะถ้ามันคํานึงถ้ามันค้นคว้าแล้วมันก็มันก็รู้ได้ว่าเอออันนี้มันเป็นเหตุที่จะให้ไปสู่นรกอบายภูมิอย่างนี้นะกรรมเหล่านี้ เอออันตญณหาเหล่านี้นะมันจะทําให้เราเป็นทุกข์ให้เราจิตหายในปัจจุบันนี้เมื่อรู้ลวอย่างนี้รู้ชัดๆดโดยปัญญาเ่ยมันก็ละทันได้แต่คนส่วนมากไม่ได้ไม่ค่อยได้พิจารณาอย่างนี้เลยถ้าจะพาพิจารณาอย่างนี้อยู่มันจะไม่ได้ทําชั่วเหล่านั้นเพราะยังยังอะไรในความชั่วเหล่านั้นอยู่นี่นี่ คนเรานะสายเหตุที่มันจะละทั่วไม่ได้ทำดีไม่ได้เพราะมันขาดโยนิโสมนสิการคือขาดความดำริตรีตรองใครควรพิจารณาเหตุผลในเรื่องนั้นนั้นมันขาดการตรีตรองอย่างนี้มันจึงละทั่วทำดีไม่ได้คนเรานะ่ะดังนั้นให้พึ่งพากันร,รู้จักใช้ความคิด รู้จักฝึกจิตของตนให้สง,งบให้ตั้งมั่นลงไปเมื่อใจตั้งมั่นแล้วหัดคิดหัด,ดวิจารณ์พิจารณาเหตุแห่งทุกข์พิจารณาว่าความดับทุกข์มันดับตรงไหนอย่างนี้ครอว่าเราพิจารณามันก็รู้ได้ชัดๆนี่แหละก็ดับตรงความอยากในหัวใจนี่เออย่างที่ว่าม,มันตะกี้นี้เอง เมื่อดับความอยากในดวงจิตอันนี้ได้แล้วทุกทางใจมันก็ดับเท่านั้นเองอแต่ถ้าละส่วนละเอียดยังไม่ได้ก็ให้ละได้ส่วนหยาบก,ก็ยังนับว่าเป็นบุญโขอะไรทีเดียวอพรเมื่อละอย่างหยาบได้แล้วชีวิตนี้ก็จะไม่ไปตกทุกข์ได้ยากลำบากหลังจากละโลกนี้ไปแล้ว คนเราเมื่อละสิ่งที่ชั่วแล้วมันก็ต้องทําดีเรื่อยไปมันจะอยู่เฉยๆไม่ได้หรอกมันอย่างชาวพุทธทั้งหลายที่ได้หันหน้าเข้ามาปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่ทุกคนแต่ก่อนนี่มันก็หลงกันอยู่ทั้งนั้นแหละทําดีบ้างทาชั่วบ้างอย่างนี้กันพอได้ฟังคําสอนของพระพุทธเจ้าเข้าไปแล้วอย่างนี้มันรู้ตัวตื่นตัวได้ ว่าต้นนั้นกำลังสะสมทั้งเหตุแห่งสุขและเหตุแห่งทุกข์อยู่ผลไปกันไปอยู่เวลานี้เนะี่ยเมื่อเป็นเช่นนี้ผลมันก็จะต้อง,องได้รับทั้งสองอย่างถึงคราวใดบาปให้ผลก็เป็นทุกข์ทนทรม,มานไปถึงคราวใดบาปให้ผลบุญให้ผลก็มีความสุขความสบายไป เมื่อเป็นเช่นนี้เราจะไปสะสมเหตุแห่งทุกข์ไว้ทำไมอ่ะจะไปทำบาปมันทำไมมันก็ต้องหาทางหลีกเลี่ยงที่ผู้มีปัญญาทั้งหลายในโลกนี้จะสอนตนเข้าไปอย่างนี้นะถ้าผูใ้ใดรู้จักสอนตนเข้าไปอย่างนี้แล้วมันสามารถที่จะละบาปได้จริงๆนะเบงน,นถ้าใคร ไม่มีปัญญาที่จะสอนตนได้อย่างว่านี้แล้วมันมันละไม่ได้ละบาปไม่ได้ดังนั้นในที่นี้จึงขอเตือนเพื่อนพุทธบริษัททั้งหลายชาวพุทธทั้งหลายขอให้พากันรู้จักใช้ความคิดเราเกิดเป็นคนมาแล้วอย่าไปสร้างปัญญาขึ้นไว้ต้มไว้เคงกินเฉยๆมันไม่มีประโยชน์อะไร เราสร้างปัญญาขึ้นในใจก็เพื่อหาทางเอาตัวรอดจากทุกข์จากภัยพิบัติสั่นสานไปให้ได้นี่จึงสมกับว่าผู้มีปัญญาอันที่ไปโฆษณาตัวเองว่าตนมีปัญญาตนฉลาดหาเงินได้ดีเข้าหาผู้รักผู้ใหญ่ได้ลูกแข่งคำขาได้เลื่อนยศเลื่อนสักได้ดีแต่ว่า ปัญญาที่จะละบาปตอนช่วงต่างนั้นไม่มีปัญญาอย่างนั้นท่านว่ามันก็อำนวยผลให้ได้รับความสุขแต่ในปัจจุบันนี้เท่านั้นเนียมันไม่สามารถจะคัดจัดบาปอากคุลออกไปจาก,กจ,จิตใจนี้ได้แต่อย่างนั้นดังนั้นปัญญานี่เราต้องสะสมให้มันเกิดทั้งสองทางปัญญา ความรู้ความฉลาดในการทำมาหาเรีย่ยงชีพนั่นอีกประเภทหนึง่งแล้วก็ปัญญาในการละกิเลสอันเป็นเหตุให้เกิดทุกนี้ก็อีกประเภทนึงอย่างนี้แหละปัญญาทั้งสองอย่างนี้นะจำเป็นเราจะส่งบำเพ็ญให้เกิดให้มีขึ้นควบคู่กันไปถ้าใครไป สั่งสมแต่ปัญญาในการทำมาหาเลี่ยงขี่หาเงินหาทองร่ลำรวยอย่างเดียวเท่านั้นไม่สนใจกับปัญญาในทางธรรมปัญญาให้รู้คำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็รู้จักละชั่วทำดีได้ถ้าใครไม่สนใจปัญญาประเภทนี้แล้วชีวิตของผู้นั้นก็เป็นหมัน เปะทำมไมยังมาเป็นหมันเป็นเหมือนเพราะความรู้ในทางโลกนั้นมันไม่ช่วยให้บุคคลพ้นจากนรกอวัยภูมิได้คุเป็ยางงั้นเรียกว่าไม่ปัญญาความรู้อย่างนั้นน่ะไม่สามารถจะสะสมบุญกุศลให้เจริญงอกงามขึ้นในตนได้เหตุนั้นจึงกล่าวว่าชีวิตของผู้นั้นเป็นหมัน ไม่สามารถจะทำกุศลความดีให้เจริญขึ้นในตนของตนได้ตนก็หิวความสุขระวบดาดนนะั้ะความสุขมันเกิดจากบุญกุศลเมื่อบุญกุศลไม่มีจะเอาความสุขมาจะไหนนี่หมายเอาความสุขทางใจเมื่อความสุขทางใจไม่มีแล้วใจดำอมหิตเต็มไปด้วยกิเลสบาปรธรรม แล้วอย่างนี้นะมันไม่มีหวังที่จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่อีกอตายแล้วก็ไปไหมอยู่ในนรกบ้างไปเป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายบ้างเป็นสัตว์ดรัรฉานบ้างอ,อย่างนั้นเรื่องมันนะใครจะเชื่อก็าตามไม่เชื่อก็สั่งแต่พระพุทธเจ้าก็ได้ทรงแสดงไว้อย่างนี้เพราะฉะนั้นแหละเมื่อได้ทราบอย่างนี้แล้ว เพิ่งพากันตั้งอยู่ในอัปมาทธรรมคือความไม่ประมาทอบรมปัญญาทั้งสองประเภทให้เกิดมีขึ้นในตนแล้วก็จะนำตนให้พ้นทุกข์ภายในสงสารไปได้จริงๆดังแสดงมาขอยุติลงเพียงเท่านี้